ชีวิตของมนุษย์ทุกคนเปรียบเสมือนการเดินทางที่ยาวไกล เราออกเดินด้วยความหวัง ความฝัน และเป้าหมาย แต่ระหว่างทางก็มีทั้งแสงสว่างและเงามืด มีทั้งความสุข ความเศร้า ความสมหวัง และความผิดหวังปะปนกันไป ไม่มีใครที่ชีวิตราบรื่นไปเสียทั้งหมด และไม่มีใครที่ตกต่ำตลอดกาล ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงได้เสมอ นี่คือธรรมชาติของชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง คำสั้นๆนี้หากเข้าใจอย่างลึกซึ้ง จะเปลี่ยนมุมมองต่อโลกอย่างสิ้นเชิง เราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด ไม่หลงดีใจเกินเหตุเมื่อได้สิ่งที่ต้องการ และไม่จมอยู่ในความทุกข์เมื่อสิ่งนั้นสูญเสียไป เพราะเราเข้าใจว่าทุกสิ่งมีเกิดขึ้นและมีดับไป ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและการเปรียบเทียบกัน ธรรมะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรากลับมามองดูใจของตนเอง ไม่หลงอยู่กับสิ่งภายนอก เพราะความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่สิ่งของ เงินทอง หรือชื่อเสียง แต่อยู่ที่ความสงบของใจ ใจที่ปลอดโปร่ง ไม่มีกิเลสถ่วง ไม่กังวล ไม่ยึดติดกับอดีต ไม่หวาดกลัวอนาคต ธรรมะไม่ได้สอนให้เราหนีปัญหา แต่สอนให้เราเผชิญกับปัญหาด้วยใจที่มั่นคง ด้วยสติ ด้วยปัญญา และด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ชีวิตนี้เป็นไปตามเหตุและปัจจัย เมื่อมีเหตุ ปัจจัยพร้อมก็เกิด เมื่อหมดเหตุ ปัจจัยสิ้นก็ย่อมดับ ไม่มีอะไรอยู่เหนือกฎแห่งไตรลักษณ์ จงมองดูชีวิตอย่างมีสติ และอย่ากลัวความเปลี่ยนแปลง เพราะสิ่งเดียวที่ไม่เปลี่ยนคือ ความเปลี่ยนแปลงเอง คนที่เข้าใจเรื่องนี้ ย่อมพร้อมรับทุกสถานการณ์ ไม่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เขาย่อมไม่หวั่นไหว เพราะใจรู้เท่าทัน และยอมรับสภาพความเป็นจริงของโลก มีคนมากมายที่ใช้ทั้งชีวิตวิ่งตามสิ่งที่เรียกว่าความสุข แต่กลับไม่เคยพบมันอย่างแท้จริง เพราะสิ่งที่เขาวิ่งตามนั้นคือภาพลวงตา เป็นความสุขชั่วคราวที่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอก เช่น การได้ครอบครอง ได้ชื่นชม ได้ยกย่อง ซึ่งล้วนอยู่ไม่นาน เมื่อสิ่งนั้นหมดไป ใจก็กลับเป็นทุกข์อีกครั้ง แต่หากเราฝึกใจให้สงบ ให้เป็นกลาง ให้รู้จักปล่อยวาง เราจะพบความสุขที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งใดเลย เป็นความสุขที่เกิดจากความพอใจในปัจจุบัน จากใจที่ไม่ดิ้นรน ไม่เร่าร้อน และไม่เรียกร้อง การฝึกสติคือรากฐานสำคัญของการดำเนินชีวิตอย่างมีธรรมะ เพราะเมื่อมีสติ เราจะรู้ทันความคิด รู้ทันอารมณ์ ไม่ถูกกระแสอารมณ์พาไป ไม่โกรธโดยไม่รู้ตัว ไม่เศร้าโดยไร้เหตุผล ไม่ฟุ้งซ่านโดยไม่รู้สาเหตุ สตินั้นเปรียบเสมือนยามเฝ้าประตูใจ คอยเฝ้าระวังสิ่งที่เข้ามากระทบ เมื่อมีสติ ปัญญาก็ตามมา เราจะรู้ว่าอะไรควรคิด อะไรไม่ควรคิด อะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ การเจริญเมตตาก็เป็นอีกหนึ่งธรรมะที่ช่วยชำระจิตใจของเราให้ใสบริสุทธิ์ การแผ่เมตตาไม่ใช่เพียงแค่การอธิษฐานให้ผู้อื่นเป็นสุขเท่านั้น แต่คือการฝึกใจให้รู้จักให้อภัย ให้ความเข้าใจ และไม่ผูกโกรธ ไม่จองเวร การให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเองจากโซ่ตรวนแห่งความโกรธ เมื่อเราให้อภัย ผู้อื่นอาจไม่ได้เปลี่ยน แต่ใจเราเบาขึ้น สงบขึ้น และมีพื้นที่ให้ความเมตตาเกิดขึ้น ธรรมะยังสอนให้เรารู้จักการพิจารณาความตาย ไม่ใช่เพื่อให้หวาดกลัว แต่เพื่อให้เราตื่นรู้ว่า เวลามีจำกัด ทุกลมหายใจคือความไม่แน่นอน ไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมาถึงหรือไม่ หากเราตื่นเช้ามาได้อีกวัน จงถือเป็นของขวัญล้ำค่า และใช้มันอย่างรู้คุณค่า ทำสิ่งที่ดี พูดสิ่งที่ดี คิดสิ่งที่ดี ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ชีวิตที่มีธรรมะจึงไม่ใช่ชีวิตที่ปราศจากปัญหา แต่คือชีวิตที่รู้จักวางใจให้ถูกต้องต่อปัญหานั้น เราไม่ต้องวิ่งหนีทุกข์ ไม่ต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้สึก แต่เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างไม่ทุกข์เพิ่ม การยอมรับความจริง ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าหาญของผู้รู้ ผู้เห็น ผู้เข้าใจ หากมีเรื่องราวใดที่ทำให้คุณเสียใจ หรือรู้สึกว่าชีวิตไม่เป็นอย่างที่หวัง จงอย่าด่วนตัดสินว่า สิ่งนั้นคือความล้มเหลว เพราะบางครั้ง ความผิดหวังในวันนี้ คือบทเรียนอันล้ำค่าที่หล่อหลอมใจเราให้แกร่งขึ้น และหากวันนี้คุณอยู่ในช่วงที่มืดมน จงรู้ไว้ว่า แม้ดวงอาทิตย์ยังต้องตกดิน แต่ก็จะขึ้นใหม่ในวันพรุ่งนี้เสมอ ผู้ที่ฝึกธรรมะจะไม่มัวแต่โทษฟ้าโทษดิน โทษคนอื่น แต่จะหันมาดูใจของตนเอง เพราะรู้ว่าทุกอย่างเริ่มที่ใจและจบที่ใจ ถ้าใจนิ่ง ใจเย็น แม้สถานการณ์จะวุ่นวายเพียงใด ก็ไม่อาจทำให้เราหวั่นไหวได้ ท้ายที่สุดของการปฏิบัติธรรม ไม่ใช่แค่เพื่อนั่งหลับตานิ่งอยู่ในที่สงบ แต่คือมีจิตใจที่สงบแม้อยู่ท่ามกลางความวุ่นวายของโลก เป็นการเดินอยู่ในเมืองใหญ่ แต่ใจยังว่างโล่ง มีสติ มีเมตตา มีปัญญา และมีความเข้าใจในชีวิตอย่างถ่องแท้ จงใช้ธรรมะเป็นแสงนำทาง เป็นเข็มทิศของใจ เป็นกำลังใจยามเหนื่อย เป็นสติยามหลง และเป็นความอบอุ่นยามเดียวดาย ชีวิตแม้สั้นนัก แต่หากมีธรรมะประจำใจ ก็จะเป็นชีวิตที่มีคุณค่าและไม่สูญเปล่า จงอย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาท เพราะเวลาไม่เคยรอใคร ทุกวินาทีคือโอกาสที่จะพัฒนาตน สร้างบุญกุศล และเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น จงเริ่มวันนี้ ตอนนี้ และด้วยใจที่มั่นคง ไม่หวั่นไหว เมื่อใจเราฝึกให้เห็นตามความเป็นจริง ย่อมเข้าใจว่า ทุกข์ สุข ไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอกเสมอไป แต่เกิดจากวิธีเรามองสิ่งนั้น เมื่อเรายึดมั่นในสิ่งใดมาก สิ่งนั้นก็ย่อมเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์มาก เช่นเดียวกับการยึดมั่นในตนเอง ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงชี้เป็นรากเหง้าแห่งทุกข์ทั้งปวง การลดตัวตนไม่ใช่การลดคุณค่าในตนเอง แต่คือการละความถือตัว ความสำคัญตน และการยึดมั่นในเราและของเรา เมื่อใดที่เราวางอัตตาได้ ใจก็จะเปิดกว้าง เห็นคนอื่นด้วยความเข้าใจ และเห็นโลกด้วยความเมตตา การมีเมตตาไม่ใช่เพียงการพูดดีหรือทำดีเท่านั้น แต่คือการให้อภัยแม้กับคนที่ทำร้ายเรา เป็นการให้อภัยอย่างไม่หวังผลตอบแทน ไม่ถือโทษ ไม่ผูกใจเจ็บ และยังปรารถนาให้เขาพ้นจากความทุกข์ได้เช่นเดียวกับเรา เพราะเมื่อเรารู้จักวางใจเช่นนี้ ใจเราก็จะคลายจากความเจ็บปวดและหนักอึ้ง ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน ความเร่งรีบและความกดดัน การได้หยุดนิ่ง หายใจอย่างมีสติ แม้เพียงไม่กี่นาที ก็สามารถเปลี่ยนแปลงสภาวะใจได้อย่างมหาศาล การกลับมาอยู่กับลมหายใจ เป็นการกลับมาสู่ปัจจุบันขณะ ซึ่งเป็นที่เดียวที่ชีวิตจริงกำลังเกิดขึ้น อดีตเป็นเพียงความทรงจำ อนาคตเป็นเพียงความคาดเดา แต่ปัจจุบันคือลมหายใจที่มีอยู่ตรงหน้า